มาจับหาผู้โชคดีคนที่ 2 ต่อกันเลยนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับ หูฟัง จำนวน 2 ตัวนะครับ จากร้าน BLXIT Accessory นะครับ ผู้โชคดีก็เหมือนเดิมครับ 119 คนนะครับ 119 สิทธิ์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลง ส่วนพี่เบอร์ 25 นี่ท่านเขาได้ไปแล้วครับ ถ้าเขาจับได้อีกก็ต้องให้เขานะครับ
อ๋อสัตว์คอนนี้ไม่กดที่อะไร
มาสุ่มหาผู้โชคดีกันเลยครับ 53 ครับ โอ๊ตเกตครับ นะครับ ผู้โชคดีนะครับ รับรางวัลหูฟัง2ตัวไปเลยครับ ขอบคุณมากครับ